สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ 5 เช้าเล่าเรื่องนะครับเช้านี้คือผมยศและก็พี่อ้อมนะครับสวัสดีพี่อ้อมด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาในธีมสดใสสดใสกันหน่อยใกล้กับช่วงเทศกาลคริสต์มาสกันแล้วนี่วอของเรา
ใช่แล้วค่ะ เทศกาลแห่งความสุขคุณ
ใช่แล้ว
จริงๆดิฉันน่าจะใส่สีเขียวนะ จะได้เขียวเหลืองแดงสดใสค่ะคุณ
ครับ เนาะ ใช่แล้วนะฮะเขาแบบว่าเข้ากับบรรยากาศกันด้วยแต่อีกหนึ่งเรื่องครับที่หลายคนรอคอยกันอยู่กับเรื่องของคนละครึ่งเฟส 4
ค่ะ อันนี้ก็เป็นของขวัญ
ใช่แล้วถือว่าเป็นอีกหนึ่งของขวัญนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้ครับทางครม.ก็มีการประชุมออกมาแล้วก็มีมติเห็นชอบแล้วนะครับว่าโครงการคนละครึ่งเฟส 4นั้นมาแน่นอนครับแต่ว่ามาในช่วงปีหน้านั่นเองนะครับโดยทางด้านของนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับก็ออกมาเปิดเผยถึงการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะครับว่ามีมติเห็นชอบครับอนุมัติโครงการคนละครึ่งเฟส 4เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศนะครับเบื้องต้นครับคาดว่าจะเริ่มโครงการคนละครึ่งเฟส 4นะครับในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนปี 2565 หรือว่าปีหน้าที่จะถึงนี้เป็นระยะเวลา 2 เดือนครับเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศให้มีการรักษากำลังซื้อแล้วก็เกิดการเติบโตทางเศรษฐกิจต่อไปนะครับโดยผู้สื่อข่าวรายงานครับแน่นอนว่าคนละครึ่งเฟส 4 มีแน่นอนแต่อดใจรอกันก่อนแต่เฟส 3 ล่ะที่กำลังจะหมดอายุลง
ใกล้แล้ว
31 ธันวาคมนี้หมดกันหรือยัง
รีบใช้นะคะ สแกนกันให้รัวๆนะ พอหมดแล้วก็จบนะสำหรับวันที่
ใช่
31 ธันวาคมนี้แต่เป็น
เขาไม่มีการขยายต่อนะ
ไม่มีแต่บอกแล้วเฟส 4 ต้องรอปีหน้า ตอนนี้ค่ะเฟสที่ยังมีอยู่ลองกดเข้าไปดูในเป๋าตังค์นะคะ เหลือเท่าไหร่รีบสแกนเข้าไป
ใช
แต่โหยโครงการนี้นี่ได้ใจประชาชนนะ
่ ถูกต้องเพราะว่ามันตอบโจทย์ไงเกี่ยวกับเรื่องของการกำลังซื้อต่างๆเรื่องของการซื้อของอุปโภคบริโภคหรือว่าซื้อสินค้าที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของเราด้วยนะฮะ
ชอบนะ ถูกต้อง ค่ะ ถูกต้องค่ะมาที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะ สถานการณ์การระบาดของการติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ โอมิครอนนะโอ้โหตอนนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อก็มากขึ้นเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ก็ยังคงต้องรอยืนยันแถลงกันอีกนะคะ ว่าตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่กันแล้ว
ใช่
ดังนั้นค่ะทางท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วได้ประชุมกับทางสบคชุดใหญ่บอกว่าโหตอนนี้หลายคนกังวลมาก แต่ไม่ต้องกังวลมากเกินไปนะคะ เพราะว่าการท่องเที่ยวในประเทศไทยตอนนี้มีคนเข้ามาแล้ว 110,000 คนผ่านทางช่องทาง Sandbox และ Test and Go แต่ก็มีการอนุมัติให้เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยทั้งหมด 200,000 คน
ครับ
ยังค้างอยู่อีก 90,000 คนนะคะคุณผู้ชมค่ะดังนั้นทาง ทางรัฐบาลก็มีจำเป็นจะต้องพิจารณาติดตามนะคะแต่ไม่มีการลงทะเบียนเพิ่มขึ้นอีกแล้วจนกว่าจะมีการพิจารณาสถานการณ์อีกครั้งหลังปีใหม่
ใช่ก็ถือว่าเป็นการระงับชั่วคราวเป็นการระงับชั่วคราวเกี่ยวกับเรื่องของ
4 มกราคมถูกต้อง เบรกเอาไว้ก่อนนะคะหลายคนกังวลหุ้ยมันจะเข้ามาเยอะๆๆๆๆแล้วจะเกิดการระบาดใหญ่หรือเปล่า
Thailand Pass ไว้ก่อน ครับ
บอกแล้วนะคะใจเย็นๆตอนนี้เขากำลังพยายามแก้ไขอยู่แล้วก็พร้อมที่จะรับมือหากมีการติดเชื้อนะคะสำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะคะถามว่า จะรองรับได้ไหมท่านนายกเกิดแบบนี้นายกบอกโอ้โหยืนยันเลยว่ารองรับได้และข้อสำคัญก็คือเรื่องของความรุนแรงตอนนี้ต้องใช้คำว่าค่อนข้างที่จะควบคุมได้
ครับ
โดยเฉพาะโอไมครอนเนี่ยแหละคือติดเชื้อเร็วก็จริงแต่รักษาง่ายกว่าแล้วก็ยังไม่ได้มีผลกระทบรุนแรงมากนักคือมันต้องฟังทั้งสองทางนะทั้งแพทย์ด้วยแต่ที่สำคัญตอนนี้สบายใจนะยังไม่รับคนใหม่
ครับ
นอกจาก 200,000 ที่ลงทะเบียนไปแล้วที่บอกว่าเข้ามาแล้ว
ใช่
100,000
100,000 อีก 90,000 คนเนี่ยกำลังจะเตรียมเข้ามาซึ่งอย่างที่บอกไปว่าในอีก
เหลือ 90,000 ใช่
90,000 คนเนี่ยจะเข้ามาสิ้นสุดทั้งหมด 200,000 คนเนี่ยช่วงประมาณวันที่ 10 มกราคมนี้เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ครับว่าตอนนี้ยังไม่มีการเปิดรับเพิ่มเติมแต่อีก
ใช่ค่ะ
90,000 คนที่กำลังจะเข้ามาล่ะมีมาตรการรองรับเพิ่มเติมไหมมีแน่นอน
ค่ะ
คือเขาจะมีการตรวจแน่นอนครับว่าต้องมีการตรวจ RT-PCR ก่อนเดินทางพอมาถึงประเทศไทยในวันที่
อันนี้ใช่
Day 0เนี่ยก็คือคุณจะต้องตรวจ RT-PCR อีก 1 ครั้ง
ถูกต้อง
แล้วหลังจากผ่านไปอีก 7 วันก็จะมีการตรวจอีก 1 ครั้งเพื่อความชัดเจนในการตรวจหาเชื้อนี้ด้วย
เขาต้องติดตามผลนะเข้ามาไม่ใช่เขาเข้าแล้วเข้าเลยนะคะเขามีมาตรการแต่ทีนี้หลายคนกังวลว่าอ้าวแล้วงานเขาดาวปีใหม่ล่ะ
ใช่นะฮะ ครับ
แม้หลายที่นี่เขาวางแผนกันไว้เรียบร้อยจัดกันใหญ่โตจะจัดได้อีกไหมคนก็ไปถามท่านนายกท่านนายกก็เลยบอกว่าจัดได้ยังไม่มีคำสั่งให้ยกเลิก
ใช่นะครับ
นะคะ
แต่อย่างที่บอกไปว่าจัดได้แต่ก็ต้องมีมาตรการที่ควบคุมเข้มในหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจ
เนี่ยแหละ
ATK ก่อนเข้างานหรือมีการตรวจวัคซีนพาสปอร์ตก่อนว่าคุณมีการฉีดวัคซีนมาครบโดสตามที่เขามีความต้องการหรือยังถ้าฉีดได้ตามเงื่อนไขนั้นๆคุณก็สามารถที่จะเข้างานได้แต่ก็ย้ำเหมือนกันนายกฝากย้ำด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศถ้ายังไม่จำเป็นในช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งเดินทางไปเลยแต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็ขอให้คุณเนี่ยรักษามาตรการส่วนบุคคลอย่างเข้มงวดมากที่สุดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อด้วยนะฮะ
นักแสดงหลายคนนะอยู่ต่างประเทศตอนนี้กลับมาต้องกักตัวกันยาวๆอยู่นะ
ครับ ใช่ต้องกักตัวไปเพราะว่าเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนในตอนนี้เองที่มีการตรวจพบกันอยู่เนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่จะหลบการตรวจหลบเรื่องของวัคซีนหลบเรื่องของการตรวจเช็คต่างๆเพราะฉะนั้นเขาเลยต้องมีการกักตัวเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้เช็คอย่างรอบคอบเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดภายในประเทศของเรากันด้วยเพราะก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับเรื่องนี้นะฮะส่วนอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมตอนนี้มีการแชร์กันในโลกออนไลน์เยอะมากๆเกี่ยวกับเรื่องของคุณครูท่านหนึ่งครับที่ใช้พฤติกรรมรวมไปถึงคำพูดที่ไม่ดีเลยนะครับทั้งคำหยาบคายทั้งมีการขู่ต่างๆนานาเกิดขึ้นลองดูคลิปที่เกิดขึ้นกันก่อนครับ
ใช่ ค่ะ
หมาเลี้ยงได้แต่พ่อแม่นะยิงยิงเลย ยิง ประจำเลยมึงไม่พอใจแล้วไป เตือนแล้วนะ พ่อแม่รวยไม่เคยด่าหรอก
เหลือเกินคุณ
พอเขาด่ามาหรือเปล่า ลูกถึงชั่วอย่างนี้ บอกให้นะ แก้ปัญหาแก้ไม่ตกอยู่ตอนนี้ กำลังจะดึงไว้คนที่มันพอจะฟังน่ะไม่เรียนให้ฟังครูสารลูกนะ หวีผมเล่นโทรศัพท์ บอกกันนะว่า เฮ้ย
โอ้โห เนี่ย
นะ
เราต้องดูด
ไม่เรียน
คุณผู้ชม
เสียงเราต้องดูดเสียงเป็น
เรื่องหนึ่งก็เดินออกไปสิ
ใช่
ระยะระยะนะ
ต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าคำพูดมันค่อนข้างจะหยาบคายแล้วก็รุนแรงมากๆนะครับทั้งมีเรื่องของการใช้คำพูดที่ไม่ดีเลย
ค่ะ อืม
การใช้คำพูดหยาบคายการใช้โอ้โหหรือว่าการด่าต่างๆมันมาหมดเลยมาครบเลย
ค่ะ
คือเรื่องนี้เองเนี่ยคุณผู้ชมพอคลิปนี้มีการเผยแพร่ออกไปหลายๆคำเนี่ยผมไม่สามารถอ่านออกอากาศได้จริงๆเพราะว่ามันหยาบคายมากๆขออภัยด้วยนะฮะซึ่งมันหยาบคายแบบนี้แน่นอนว่าหลายฝ่ายครับก็อาจจะมองว่านักเรียนคงดื้อแต่ว่าการที่ครูมีพฤติกรรมแบบนี้เองมันอาจจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่
ใช่ค่ะ อืม
คุณครูควรจะต้องสอนด้วยจิตวิทยาที่อาจจะเข้าถึงนักเรียนมากกว่านี้
ค่ะ
รวมถึงเรื่องของการใช้วิธีคำพูดที่มันไม่จำเป็นต้องรุนแรงขนาดนี้ด้วยแต่แน่นอนครับว่าพอมีคลิปนี้เผยแพร่ออกไปก็ต้องมีการตรวจสอบกันหน่อยเพราะล่าสุดเองทางทีมข่าวก็ลงพื้นที่โรงเรียนดังกล่าวครับก็ได้มีการพูดคุยกับคุณครูในคลิปครูเองก็ออกมายอมรับครับว่าครูทำจริงพูดจริงนะครับแล้วก็ยอมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ขอโทษกับผู้ปกครองด้วยยืนยันครับว่าจะไม่ทำอีกทีนี้ในขณะเดียวกันครับทางด้านของผอ.โรงเรียนครับก็ออกมาเล่าให้กับนักข่าวฟังเหมือนว่าตอนนี้คุณครูเขามีปัญหาเรื่องของสุขภาพคือมีปัญหาเรื่องของหูที่เริ่มไม่ค่อยได้ยินก็เลยมีความเครียดเบื้องต้นเนี่ยก็เลยมีการสั่งให้ครูคนนี้นะครับออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนว่าเป็นเพราะอะไรสาเหตุเกิดจากอะไรรวมถึงพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงและก็ดำเนินการตามระเบียบขั้นตอนของทางราชการนะครับแล้วก็จะมีการพูดคุยกับผู้ปกครองของนักเรียนจะได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกไปครับว่าณปัจจุบันเองเนี่ยคือ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันไม่จำเป็นที่ต้องใช้คำที่มันดุด่าว่าร้ายหรือว่าใช้คำหยาบคายขนาดนี้นะครับเข้าใจว่าเด็กนักเรียนเองอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออาจจะมีการดื้อบ้าง
รุนแรงขนาดนี้ อืม
ไม่ฟังบ้างหรือว่า
โอ้ต้อง ก็ต้องใจเย็นๆหน่อยอะนะคะ
อะไรบ้าง ก็ต้องมีวิธีการในการสอนกันต่อไปนะฮะ
ถูกต้องนะคะอ่ะฝากไว้ให้คิดค่ะใครที่แบบว่าใจร้อนแล้วอาจจะมีอารมณ์ชั่ววูบเหมือนคุณครูคนนี้นะคะอ่ะปรับสักหน่อยก็แล้วกันนะปีใหม่แล้ว
ครับ
ปรับร่างกายปรับอารมณ์ตัวเองให้มัน่เย็นๆนะคะจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันจะได้ไม่มีเรื่องมีราวแบบนี้ค่ะเอามาที่ข่าวต่อไปคุณขาโผล่มาอีกแล้วสายสื่อสารพาดผ่านสะพานลอยค่ะคุณผู้ชมค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้ไปเห็นภาพเหลือเกินนะคะเกิดขึ้นที่นครราชสีมาค่ะเป็นคลิปวิดีโอนะคะเนี่ยค่ะที่ถ่ายเอาไว้เป็นภาพที่เด็กนักเรียนกำลังเดินลงสะพานลอยแล้วก็โอ้โหสายระโยงระยางพาดผ่านคุณ
ใช เนี่ย ต้องเดินหลบอะต้องเดินหลบสายสื่อสารอะ
แล้วใครจะไปรู้ว่าเป็นสายสื่อสารเป็นดิฉันฉันเห็นอย่างนี้ดิฉันก็คิดว่าสายไฟจะช็อตดิฉันไหมนะคะ
ครับ
น่ากลัวดูน่าหวาดเสียวนะคะซึ่งคลิปนี้ถูกแชร์ในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 2 พร้อมข้อความว่าอีกกี่สะพานอีกกี่พื้นที่ที่สร้างและสุ่มเสี่ยงต่ออันตรายของประชาชนผู้ใช้งานตอนสร้างเขาไม่อ่านลายกรุงหรือไง สรุปสิ่งที่ดีที่สุดให้กับประชาชนแบบนี้เหรออันเนี้ยเสร็จมาครึ่งปีแล้ว แล้วคิดดูอยู่หน้าโรงเรียนเด็กต้องใช้ข้ามมาโรงเรียนพิกัดหน้าโรงเรียนบ้านโนนสังตำบลโพนทองอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชสีมาและพบว่าเป็นสะพานลอยที่อยู่หน้าบริเวณโรงเรียนพอดิบพอดีเลยค่ะคุณผู้ชมและบริเวณทางขึ้นสะพานฝั่งหน้าโรงเรียนเนี่ยไอ้สายระโยงระยางอยู่ตรงนี้มันเป็นสายสื่อสารซึ่งพาดผ่านร่องสะพานจนเป็นสิ่งกีดขวางให้กับผู้ใช้สะพานลอยแถมเป็นจุดที่อยู่หน้าโรงเรียนด้วยซึ่งทางผอ.โรงเรียนก็หวั่นเรื่องความปลอดภัยของเด็กนักเรียนเป็นอย่างมากและอยากให้หน่วยงานไปเร่งแก้ไขกันอย่างเร่งด่วนนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งทางด้านนายสมศักดิ์สืบสวนรองผู้จัดการด้านเทคนิคการไฟฟ้าบัวใหญ่ได้เปิดเผยว่าเห็นคลิปแล้วนะขอชี้แจงว่าสายดังกล่าวที่พาดลอดร่องสะพานเนี่ยเป็นสายสื่อสารไม่ใช่สายไฟแต่อย่างใดซึ่งสายไฟฟ้าทางการไฟฟ้าได้ยกระดับขึ้นสูงแล้วก็ประเมินความปลอดภัยเรียบร้อยแล้วและตอนนี้ทางไฟฟ้าเองได้แจ้งกับทางบริษัทสายสื่อสารค่ายต่างๆให้มารื้อแล้วไอ้ที่มันกีดขวางทั้งหลายเนี่ยเขาให้มารื้อและให้ทำให้เสร็จก่อนอีกไม่กี่วันเนี่ยคุณวันจันทร์หน้านี่เอง27
อืม ครับ
ธันวาคมนะแล้วก็จะให้ทำหนังสือเพิ่มให้ทางบริษัทสื่อสารบอกว่าหากไม่มาดำเนินการรื้อถอนตามกำหนดทางการไฟฟ้าและกรมทางหลวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะรื้อให้เลย
เออเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปครับว่าณปัจจุบันเนี่ยคนอาจจะมีการแยกกันออกมากขึ้นกับสายไฟกับสายสื่อสารแต่ว่าการที่จะทำแบบนี้เองเนี่ยมันสร้างความอันตรายและก็สร้างความน่ากลัวให้กับเด็กนักเรียนกันด้วยโดยเฉพาะพื้นที่ที่มันอยู่ใกล้โรงเรียนแบบนี้เพราะว่าถ้าจากคลิปที่เราเห็นเมื่อกี้คือเด็กเดินข้ามเนี่ย
เป็นไง คุณ เอาอย่างนี้ถ้าสะดุดล่ะ
ต้องก้มหัวหลบเลยนะ
หล่นลงมาตกบันไดเข้าไปอีก
เออ มันอาจจะเสี่ยง
ถึงไฟไม่ช็อตก็ตกบันไดได้นะอันเนี้ย
ใช่มันอันตรายมากๆก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเรื่องของการพาดสายไฟต่างๆที่เกิดขึ้นแบบนี้นะฮะส่วนช่วงนี้ครับจะพาคุณผู้ชมครับไปดูสกู๊ปดีๆกันหน่อยครับพาขึ้นเหนือครับกับคณะกรรมาธิการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรมวุฒิสภาโดยคณะอนุกรรมาธิการการลงทุนและเศรษฐกิจฐานรากนะครับกับการลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดเชียงใหม่และก็เชียงรายไปติดตามภารกิจพร้อมๆกันครับ
ค่ะ
คณะกรรมาธิการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรมวุฒิสภา โดยคณะอนุกรรมาธิการการลงทุนและเศรษฐกิจฐานราก นำโดยนางสุวณีสิริเวชพันธ์ รองประธานคณะกรรมาธิการ ในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการการลงทุนและเศรษฐกิจฐานราก พลเอกวีรันฉันทศาสตร์โกศล นายสาธิตเหล่าสุวรรณ นายเฉลียวเกาะแก้ว รองประธานคณะอนุกรรมาธิการ พร้อมด้วยคณะอนุกรรมาธิการการลงทุนและเศรษฐกิจฐานราก เดินทางลงพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย เมื่อวันที่ 15-17 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยภารกิจในวันที่ 15 ธันวาคม 2564 ได้เดินทางไปเยี่ยมชมบูธแสดงสินค้าด้านสมุนไพรของผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้บริหารของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เกี่ยวกับการพัฒนาเพิ่มมูลค่าจากสมุนไพรสู่เครื่องสำอาง ให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล และพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากได้อย่างยั่งยืน พร้อมทั้งนำเสนอประเด็นการพัฒนาด้านอื่น ๆ ที่ส่งเสริมการพัฒนาด้านเศรษฐกิจฐานราก จากนั้นประธานสมาพันธ์การแพทย์แผนไทยล้านนา ได้ยื่นหนังสือ การนำยาสมุนไพรกู้ภัยโควิด -19 เพื่อให้เห็นความสำคัญของสมุนไพรที่สามารถป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ต่อนางสุวรรณีสิริเวชพันธ์เพื่อให้คณะกรรมาธิการช่วยผลักดันตามกรอบหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมาธิการและคณะกรรมาธิการยังได้มอบรายงานการศึกษาเรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานรากด้านการผลิตและการค้าผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นและชุมชนภายหลังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อเป็นประโยชน์ในการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยด้วย ต่อมาวันพฤหัสบดีที่ 16 ธันวาคม 2564 ได้เดินทางไปเยี่ยมชมบูธแสดงสินค้าด้านสมุนไพรของผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดเชียงรายที่เข้าร่วมโครงการท่องเที่ยวกับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงซึ่งเน้นในเรื่องของอัตลักษณ์เครื่องสำอางอาหารประจำถิ่นและเส้นทางการท่องเที่ยวพร้อมทั้งรับฟังบรรยายสรุปในประเด็นต่างๆและยังได้มอบรายงานการศึกษาเรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานรากด้านการผลิตและการค้าผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นและชุมชนภายหลังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อเป็นประโยชน์ในการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จากนั้นได้เข้าเยี่ยมชมอาคารผลิตยาสมุนไพร ซึ่งเป็นโรงงานผลิตยาแผนโบราณตามมาตรฐาน GMP/PICS ซึ่งเป็นมาตรฐานในการก่อสร้างโรงงานผลิตเครื่องสำอาง อาหารเสริมและยา รวมทั้งใช้ควบคุมคุณภาพการผลิตในทุกขั้นตอน เพื่อให้เป็นโรงงานต้นแบบในการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านการผลิตการพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรจากงานวิจัย การยกระดับคุณภาพของผลิตภัณฑ์สมุนไพร และอาคารแปรรูป และโรงตากวัตถุดิบสมุนไพร ณ สวนพฤกษศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และภารกิจในวันศุกร์ที่ 17 ธันวาคม 2564 คณะกรรมาธิการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรม วุฒิสภา โดยคณะอนุกรรมาธิการการลงทุนและเศรษฐกิจฐานราก ได้เดินทางลงพื้นที่และเยี่ยมชมชุมชนบ้านสันทางหลวง ตำบลจันจ้วใต้ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นหมู่บ้านวัฒนธรรมสร้างสรรค์ ที่ปัจจุบันได้รับการส่งเสริมเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรกับวิถีชุมชน โดยได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ จากนั้นได้ทำกิจกรรมฐานการพัฒนาวิถีของชุมชนเชิงสร้างสรรค์ โดยนางสุวณีสิริเวชพันธ์ได้ให้ข้อเสนอแนะต่อชุมชน ในเรื่องของการสร้างผู้นำรุ่นต่อๆไป และการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับคนรุ่นต่อๆไปของชุมชน เพื่อให้การพัฒนาชุมชน สามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง และมีความยั่งยืนสำหรับข้อมูลที่ได้จากการลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย คณะกรรมาธิการจะได้นำไปเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานตามหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภาต่อไป
น้ำดื่มไม่ได้มีดีแค่ใส เพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ เพราะอยากให้คุณได้ดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ 100%ไม่ผสมนมผง ขอย้ำนะครับว่าไม่ใส่นมผง แต่ ใส่อาหารที่ดีเพื่อความสมบูรณ์ของโคตั้งแต่ต้นทาง ใส่มาตรฐานความสะอาด ใส่ความจริงใจที่จะมอบคุณภาพให้กับคนทั้งประเทศ นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ 100%
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับผมมี snack ของทานเล่นมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมกันด้วยนะครับทานแล้วอร่อยอร่อยรวมไปถึงได้ประโยชน์กับร่างกายกันด้วยนะครับกับแบรนด์หัวเห็ดเห็ดกรอบนะครับอร่อยเยอะประโยชน์แยะครับที่สำคัญมีให้เลือกหลายรสชาติด้วยแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่วันนี้มาแนะนำให้กับคุณผู้ชมด้วยขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราครับกับคุณเศรษฐการเศรษฐภากรนะครับหรือว่าคุณแบงค์นั่นเองนะครับสวัสดีครับ
คุณแบงค์สวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นะเป็นผู้ผลิตแล้ว
ก่อนอื่น
คุณยศครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ก็จำหน่าย snack เห็ดกรอบเจ้าแรกของเมืองไทยด้วย
ครับ
ต้องถามก่อนเลยโหชื่อสะดุดหูมากๆหัวเห็ดมาจากไหนคะ
ครับ
ครับคือเมื่อประมาณ8ปีที่แล้วเนี่ยเราอยากจะทำขนมเนี่ยที่มันค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
healthy
ครับ
นะครับทานแล้วมีประโยชน์นะครับมีโปรตีนมีไฟเบอร์นอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในท้องตลาด
อืม ค่ะ อ
ครับ
เราก็เลยื
ม
คิดค้นหลายอย่างมาก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เกิดเป็นขนมเห็ดกรอบขึ้นมา
ค่ะ
ครับผม
แล้วทีนี้เนี่ยในการตั้งชื่อเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเราอยากจะตั้งชื่อที่มันเกี่ยวกับเห็ดให้มันสะดุดหู
อืม
นะครับก็เลยเป็นที่มาของคำว่าหัวเห็ด
หัวเห็ดนะคะ
นะครับ
อ๋อออกมา
อ๋อ
ใช่
คือตัวด้านนี้เลยที่เห็นอยู่นี่
ใช่ครับ
ตัวไหนตัวแรกคะตัวนี้ใช่ไหมคะ
ครับเป็น snack เห็ดกรอบครับเป็นเห็ดเข็มทองกรอบรสดั้งเดิมเข็ม
อ๋
ครับ
ทองกรอบรสเผ็ดนางฟ้ากรอบรสดั้งเดิมนางฟ้ากรอบรสต้มยำ
อ
นี
อ๋อสี่รสชาติ
ครั่บ
ใช่
ครับผม
นะคะอันนี้เป็นเรื่องตัวเริ่มต้น
ครับผม
ใช่ครับ
นะคะและปัจจุบันนี้มีผลิตภัณฑ์โอ้โหเห็นว่าหลากหลายมากมีอะไรบ้างคะให้คุณแบงค์แนะนำ
ใช่ครับ มี หลากหลายเพิ่มมากขึ้นครับโดยเฉพาะในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับคือโดยปกติแล้วบริษัทเนี่ยจะมีสินค้าใหม่ทุกๆไตรมาส
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วพอสถานการณ์โควิดเข้ามาเนี่ยนะครับเราก็เห็นว่าเราอยากจะมีสินค้าที่เป็นได้ทั้งเหมือนกับขนมและเหมือนอาหารแห้งนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อใช่
เราก็ทยอยไล่ออกมาเลยนะครับเราก็เริ่มจะมีจากน้ำพริกเห็ดเข็มทองกรอบนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ออกน้ำพริกเห็ดเข็มทองกรอบรสไข่เค็ม
อ๋
ครับ
นะครับ
อ
แล้วตัวต่อมาที่ ช่วงไตรมาส3นะครับที่
ครับ
ค่ะ
ค่อนข้างขายดีมากนะครับก็คือเป็นเห็ดเส้นกรอบ3รสนะครับ
อ๋อ
สไตล์มันจะคล้ายๆหมูฝอยแต่จริง
อุ๊ยตอนแรกคือมองคิดว่าเป็นหมูฝอย
ครับ ครับแต่จริงๆมันคือเห็ดเข็มทอง
คือทานกับข้าวก็ได้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ครับทานกับข้าวเหนียวทานกับอะไรได้เลยเหมือนหมูฝอยเลย
อย่างนี้ อ๋อ
เหมือนหมูฝอยกระป๋อง
อุ๊ยดี
รส
เลยแหละ
นะคุณช่วงกักตัวที่ผ่านมาหลายๆคนต้องซื้ออะไรอาหาร
ครับผม ใช่ ใช่
ครับ
แห้งเอาไว้ที่บ้านตัวพวกนี้เป็นตัวช่วยที่ดีแล้วเห็นบอกว่าขายดีมาก
ครับ ครับผมเป็นเห็ดเข็มทองแล้วคนที่ไม่ต้องการทานเนื้อสัตว์ทุกวันนี้ก็มีเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆใช่ฮะ
เยอะขึ้น ครับผม
อืม
แล้วนี้เป็นเห็ดเข็มทองซึ่งเราใช้ทีม R&D ทีมในการที่จะ ดู texture ดูรสชาตินะครับแล้วก็ดูหลายๆอย่างนะครับเพื่อให้มันได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดออก
ค่ะ อ
ครับผม
มานะครับแล้วเราก็บรรจุใส่กระป๋องเพื่อว่า
ืม
มันค่อนข้างที่จะหยิบจับแล้วก็ทานได้ง่ายเมื่อมันมาหาใช่ครับ
พกพาง่ายด้วยแล้วก็ซื้อไปมอบให้ใครก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
แอบ
ทีนี้เองเนี่ยใน
ครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดอะไรขายดีที่สุดครับ
อา
จริงๆจริงๆขายดีทุกตัวนะครับแล้วก็
อืม
ค่ะ
ในตัวไตรมาส4เนี่ยที่เราเพิ่งออกมาเนี่ยอันนี้เป็น3เกลือกรอบอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เพราะว่าประกอบด้วยพริก
ตัวนี้ใหม่ล่าสุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับประกอบด้วย
ขออนุญาตถือนะคะขอดู
พริกแล้วก็เห็ดนางฟ้านะครับแล้วก็เป็นเห็ดเข็มทองลูกบอลนะครับมี
อ๋อ
อ๋อ
ผสมกุ้งแห้งแล้วก็งาขาว
หอมกลิ่น
ครับผม
นะครับ
กุ้งด้วยแซ่บพริกโอ้โ
ใช่
อืม
สโลแกนมันคือกรอบเห็ดแซ่บพริกหอมกลิ่นกุ้งนะครับ
ฮ ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมขา
นี่เออ
อันนี้ก็ออกมาเป็นแบบเป็น
ล่าสุด
ใช่ฮะตัวล่าสุด
ตัวล่าสุดเลย ครับ
ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับในปีนี้เองเนี่ยพอเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ปุ๊บเนี่ยเราก็เอามารวบรวมเป็นแพ็กเกจปีใหม่เหมือนกัน
อืม อ
อ๋อ
นะครับ
ืม
กำลังจะถามเลยว่าปีใหม่มีอะไรออกมาใหม่ๆไหม่
ใช
ใช่ครับ
มีเป็นเซตใช่ไหมคะของขวัญปีใหม่
มีในเซตมีอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ในเซ็ตก็จะมีน้ำพริกอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเป็นสินค้าใหม่ของปีนี้ทั้งหมดนะครับมันจะมี
ครับผม อืม
น้ำพริกรสดั้งเดิมรสไข่เค็ม
ครับ
นะครับแล้วก็มีเห็ดเส้นกรอบ3รสนะครับเห็ดเข็มทองเส้นกรอบ3รสแล้วก็3เกลือกรอบนะครับอยู่
อืม
อ๋อ
ในเซตเลย
ก็คือเป็นเซตผลิตภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดเลย
นะครับ ใช่ครับของปีนี้ใช่ครับ
นี่ไงใครที่คุณยศปีใหม่นึกออกหรือยังว่าจะซื้ออะไรอันนี้เป็นตัวเลือกดีๆที่
อ๋อ ครับ ใช่
ให้ใครใครก็ชอบ
แล้วก็แบบว่า healthy ด้วยอร่อยด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
healthy ด้วยเหมือนกันใช่
ใช่ครับ
ขออนุญาตถามได้ไหม
ไหมครับ
ใช่ครับ
เซตนี้เท่าไหร่คะคุณแบงค์
จริงๆจริงๆราคาสมเหตุสมผลมากเลยครับเพราะว่าราคาที่เราตั้งลงมาเนี่ยเพื่อให้ทุกคนเนี่ยหยิบจับใช้จ่ายได้ง่ายก็คือเซ็ตละ390 บาท
โอ้ไม่
390 บาท
นะครับไม่ใช่
แพง
อืม
ครับไม่ถึง400ซึ่งมูลค่าของสินค้าข้างในเนี่ยบวกกันก็เกินแล้ว
มันเกินอยู่แล้วแต่
อ
ใช่ครับ
ว่าเซตนี้จัดมาให้แบบว่าคุ้มๆเลย
ืม ใช่
ครับผม
สามารถจะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ไปมอบให้กับใครก็ได้ในช่วงปีใหม่แบบนี้รวมถึงจะไม่ปีใหม่เองก็ตามก็สามารถให้ได้เหมือนกัน
คุณ
ใช่ครับ
ถามว่า300กว่าบาทขออนุญาตคุณแบงค์ดูสิกล่องเบ้อเร่อเนี่ย
กล่อง
ครับ
ดูสิไม่ได้
ใช่กล่องใหญ่มากเลยนะ
กล่องเล็กๆกระปุกเล็กๆนะคุณแค่กระปุกนี้ก็คุ้มแล้ว
ครับผม
ดังนั้นใครที่มองหาของขวัญปีใหม่นะอย่าลืมและที่สำคัญเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ว่าสั่งซื้อได้ที่ไหนอะ
ครับ
ใช่ช่องทางเลยครับช่องทาง
ข
ครับ
อก่อนเลย
อย่างเงี้ยครับ
จริงๆจริงๆในส่วนของ snack เห็ดกรอบเนี่ยหาซื้อได้ทั่ว
ค่ะ
modern trade ทั่วไปนะครับไม่
ค่ะ
ครับ
ว่าจะเป็น Tops Supermarket Villa Market Gourmet Market Golden Place
หรือว่าร้าน สะดวกซื้อทั่วไปมีหมดเลย
อา
ครับหรือร้านสะดวกซื้อครับเซเว่นอีเลฟเว่นแต่ในขณะเดียวกันสินค้าที่เป็นช่วงยุคโควิดเนี่ยอันนี้อาจจะต้องสั่งซื้อออนไลน์
ค่ะ อ
นะครับเพราะช่วงที่ผ่าน
อ๋อ
ืม
มาก็คือการขายใน modern trade ค่อนข้างยาก
ครับผม
ก็จะสามารถสั่งซื้อตรงได้นะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook
อืม
Page นะครับหรือ IG หรือ
ค่ะ
Line ID หัวเห็ดกรอบนะครับ
อา
โอ้โฮเห็ดกรอบ
หรือทาง Shopee Lazada
อ๋อ Shopee
ครับ
นะครับ
ก็มี Lazada ก็มีส่งถึงบ้านเลย
ครับผม ส่งถึงบ้านเลยครับ
ช้อปปิ้ง
อา
ใช่ครับ
ออนไลน์กันคุณผู้ชมค่ะดังนั้นสะดวกแบบไหนซื้อตรงนั้น
ใช่ครับ
ใช
ใช่ครับ
่
ซื้อได้หลายช่องทางโดยเฉพาะนี่ดิฉันชอบมาก
อันนี้อร่อย
ใครจะเดินทางนะช่วงปีใหม่แบบนี้นะ
ครับ
พกเข้าไปพกใส่รถเข้าไปนั่งกินเพลินๆจะได้ถึงที่หมายอย่าง
ใช่
ครับ
มีความสุขนะคะมีสี่รสชาติ
คือทุกอย่างเนี่ยพกสามารถทานเล่นได้หมดเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
ทานเล่นจะทานกับข้าวก็ได้ทานกับข้าวเหนียวระหว่างมื้อขับรถไปเที่ยวก็ได้เหมือนกันทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของจุดเด่นผลิตภัณฑ์ที่ทำออกมาจุดเด่นหลักๆเลยอันนี้คือจะชูเรื่องไหนเป็นหลักครับ
ค่ะ
คือจริงๆหนึ่งขนมยังไงก็คือขนมครับมันคือต้องรสชาติอร่อยก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่พออร่อยแล้วเนี่ยมันต้องมีประโยชน์ด้วยนะครับไม่
อืม
อืม
งั้นมันจะผิดจากวัตถุประสงค์ที่เราอยากจะทำตั้งแต่ทีแรกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทานแต่
ค่ะ
อย่างเช่นสมมุตินะครับทานพวก มันฝรั่งอันนั้นก็คือได้คาร์โบไฮเดรตเป็นหลัก
อา เต็มๆเลยค่ะ
นะครับแต่เห็ดเนี่ย ตัวหลักคือโปรตีน
ค่ะ
ครับ
คือไฟเบอร์คือนะครับคือ
อ๋อ
คือมันได้
วิตามิน ครับผม
อร่อยแล้วก็ต้องได้ประโยชน์
ครับผม
ใช
ด้วย
คื
่
อได้ทั้งโปรตีนแล้วก็สามารถช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายได้ด้วยครับก็เหมือนถ้าเด็ก
นี่
อืม
ไม่ทานผักเนี่ยก็ทานเห็ดได้ด้วยนะครับ
อา
ใช่เพราะก็ถือว่าเป็นในรูปแบบของ
ใช่ครับ
snack ไงก็สามารถเด็กก็ทานได้กรอบๆ
ใช่ครับ ใช่
เด็กเขาชอบนะ
อร่อยๆ
เด็กชอบด้วยครับผม
กรอบๆอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นมีหลายรสชาติหลายเรื่องใครชอบแบบเป็นน้ำพริกก็อย่างนี้เลยดิฉันชอบน้ำพริก
ใช่ก็
ดิฉันต้องทานน้ำพริกเลยแต่อันนี้น่าสนใจมากๆคุณที่ว่าออกมาใหม่
ไหนลอง พี่อ้อมลองเปิด
เปิดดูนะคะ
ดมกลิ่น
ครับ
ขออนุญาตเปิดเลยนะคะ เกลอกรอบใช่ไหมคะตัวนี้
สามเกลอกรอบครับ
สามเกลือกรอบ
สามเกลอกรอบอ๋อสามอย่างนี้มีอะไรบ้างคะเน้นให้อีก
นี่
ครับ
ครั้งหนึ่ง
มันจะมีพริกนะครับ
ค่ะ
ครับ
มีพริก
พริกกรอบๆ
นะครับ
อา
มีพริกมีเห็ดนางฟ้านะครับแล้วก็ มันจะมีเห็ดเข็มทองที่เป็นลูกบอลนะครับอยู่
อ๋
ครับ
ด้านในครับผม
อแล้วก็มีกลิ่นกุ้ง
อืม กลิ่นกุ้งกลิ่นงา
ใช่ครับมีกลิ่นกุ้งแห้งมันจะปนอยู่ในลูกบอล
อ๋อ หอมขึ้นมาเลยเนี่ย
ครับผม
เออ
นะคะ
อันนี้ค่อนข้างสำหรับคนที่ชอบรสจัดนิดนึง
ครับ
นะครับอันนี้
เหมาะเหมาะเหมาะ
อืม
ครับผมก็จะ
นะคะ
ก็จริงๆรสชาติไทยๆแหละคนไทยชอบทานจัดอยู่แล้วรสชาติจัดๆอยู่แล้วก็สามารถที่จะไปทานได้อันนี้ก็สามารถจะทานเล่นๆก็ได้เหมือนกัน
ครับ ครับ ใช่ครับ
หรือบางคนเอาไปโรยข้าวได้ไหมอย่างงี้
โอ้โรยก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะ
บางคนก็ทานครับแต่ว่า บางคนกะว่าเปิดมาชิมนิดหน่อยแต่ว่าสุดท้ายแป๊บเดียว
ครับหมดก่อน
หมด <laughs> คุณผู้ชมคะแต่อย่างที่อยากจะเน้นนะ
หมดก่อน <laughs> ใช่ครับใช่ครับ
อืม
คุณผู้ชมเซตปีใหม่นี้เลย
ใช่นี่คุ้มมากๆอันนี้คุ้มมากๆเพราะฉะนั้นเองนะใครที่สนใจนะครับตอนนี้ช่องทางเราขึ้นให้อยู่ด้านล่างแล้วก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ในยุคออนไลน์แบบนี้ง่ายๆเลยก็คือแค่คุณเข้าไปตามเพจตามช่องทางต่างๆกดสั่งปุ๊บของทั้งหมดถูกส่งไปที่บ้านโดยที่ไม่ต้องออกมาเสี่ยงกับโรคภัยต่างๆเลยด้วยนะฮะ
อืม
ย้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยกับเซตนี้นะฮะอันนี้ราคาเท่าไหร่นะฮะ
390 บาทครับ
390 บาทเท่านั้นครบๆเลยนะครับกับ4อย่างผลิตภัณฑ์ที่จัดให้แบบนี้เป็นผลิตภัณฑ์เห็ดดูแล1อร่อยแล้วต้องดูแลสุขภาพด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดกับโปรโมชั่นที่เราจัดมาให้ในช่วงวันนี้นั่นเองอยากจะให้เชิญชวนคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพรวมไปถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์สักนิดหนึ่งฮะ
ค่ะ
ครับผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับที่ท่านทั้งที่ได้ลองแล้วหรือยังไม่ได้ลองนะครับได้หันมาใส่ใจสุขภาพแล้วก็ทานขนมที่มีคุณภาพนะครับสำหรับหัวเห็ดเองเรามีความตั้งใจที่จะทำขนมที่ดีออกมาสู่ท้องตลาดนะครับและในปีหน้าเนี่ยทุกๆไตรมาสเช่นเดียวกันเราก็จะมีขนมออกมาใหม่อยู่ทุกๆ
ค่ะ
อืม
ไตรมาสนะครับก็ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก
ครับ
ชิมนะครับฝากบอกต่อนะครับขนมดีๆด้วยครับผม
ครับ ใช่แล้วนะครับกับแบรนด์หัวเห็ดนั่นเองเพราะฉะนั้นเองถ้าใครอยากจะอร่อยด้วยรักษาสุขภาพด้วยแบรนด์นี้คือคำตอบที่คุณจะต้องได้รับเลยนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณคุณแบงค์ด้วยครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบพระคุณนะค
มากๆเลยนะฮะ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณท่าน
ะ
คุณผู้ชมฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับแบรนด์หัวเห็ดนะครับติดตามได้ที่ช่องทางที่เมื่อกี้เราขึ้นให้ฝากซื้อกันด้วยแล้วกันนะครับส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันต่อครับ
ผู้ชมครับ
มีโซดาลีโอติดตู้เย็นไว้ สดชื่นครับ
น้ำหอมปรับอากาศแม่เหล็กติดตู้เย็นจากลีโอ ร่วมสนุกได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 เท่านั้นโซดาลีโอ
บ้านที่มีความห่วงใยคอยหยิบยื่นให้คุณอุ่นใจอยู่เสมอ ถ้วยทองโอสถภูมิใจที่อยู่เคียงคู่คนไทยมากว่า 70 ปี ภายใต้กระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน GMP ถ้วยทองโอสถ มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัว เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก
คุณผู้ชมครับในโลกออนไลน์ตอนนี้มีไวรัลหนึ่งที่มีการแชร์และก็พูดถึงกันนะครับกับคุณลุงคนหนึ่งครับที่ขับซาเล้งมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ค่ะ
ซึ่งก็บอกว่าโหสภาพที่คุณลุงขับมาเนี่ยคือแต่งตัวซอมซ่อมมากๆเลยขับรถซาเล้งมาแล้วก็บอกว่าทำงานบางทีเนี่ยได้เงินไม่ถึงวันละ300
อืม
บาทแต่ว่าต้องมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อราคา80 บาท
ค่ะ
โดยเจ้าของก็เห็นสภาพแบบนี้ครับเขาก็เลยบอกว่าโหคุณลุงเองอุ้ยชามนึงอ่ะผมขาย80 บาทมันอาจจะราคาสูงไปหรือเปล่าผมลดราคาให้แล้วกัน
อืมใจดี
คุณลุงเขาก็เนี่ยบอกย้ำชัดเลยว่าไม่ต้องลดถ้าจะลดเนี่ยคือเดี๋ยวครั้งหน้าเขาไม่กล้ามากินอีกนะ
อืม ถูก
ก็อยากจะจ่ายให้กับเหมือนกับทุกๆคนที่เคยไปทานกันทีนี้ครับแน่นอนพอหลังจากที่แชร์กันไปเรียบร้อย
ค่ะ
สรุปสุดท้ายคุณลุงคนนี้ไม่ใช่คุณลุงขับซาเล้งธรรมดาครับ
นั่นน่ะสิดิฉันเห็นภาพดิฉันก็ตกใจนิดนึง
<laughs> ตอนแรกเห็นกันนึกว่าเป็นฝาแฝดแต่จริงๆแล้วนะ
ใช่นึกว่าคนตัดต่อ
ใช่นึกเป็นคนคนเดียวกันเพราะว่าวันอีกวันหนึ่งเข้ามาในลุคแบบนี้เลยครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ไม่ใช่คุณลุงขับซาเล้งอะไรทั้งนั้นแหละเขาเป็นระดับผู้หมวดนะ
สวัสดีครับผมเป็นร้อยตำรวจ <chuckles>
ร้อยตำรวจโท นี่เจ้าของร้านโพสต์แบบนี้บอกว่าชายคนนี้จะขับซาเล้งเข้ามาแต่งตัวอย่างที่บอก
เหมือนในหนังเลย ค่ะ ค่ะ
คือแวบแรกคล้ายคนเก็บของเก่ามากินร้านตามปกติเคยมาพูดคุยกับคุณตามีวันหนึ่งเนี่ยคุณตาบอกว่าหาเงินได้ไม่ถึง300 บาทเลยแต่ว่าคุณตาก็มากินเกาเหลาที่ร้านผมเป็นประจำ80 บาทคุณตาบอกว่าคุ้มค่ากับความอร่อยคุณตาคนจริงนะฮะทีนี้เองเนี่ยพอหลังจากที่มีการแต่งตัวเป็นตำรวจเต็มยศมาแบบนี้เขาก็ถึงกับงงเลย
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็มีการโพสต์บอกว่างานเข้าครับพี่น้องร้านผมเนี่ยโดน CIA มาสืบความลับซะแล้ว
นั่นน่ะสิ
คุณตาขับซาเล้งเดินขากระเพกทำงานค่าแรงไม่ถึง300เที่ยงที่ผ่านมาเปิดตัวเป็นร้อยตำรวจโทเดินมาเดินปลอเลย
ค่ะ
ขับรถตำรวจมาด้วยก็แบบมาแบบจัดเต็มแบบนี้
แล้วไม่ได้ธรรมดาเป็นรองสารวัตรเลยนะคุณผู้ชมขา
ใช่เป็นระดับรองสารวัตรตำรวจจราจรสภ.เมืองสงขลาครับกับร้อยตำรวจโทอรรถโรจน์สุขใสนะครับ
อืม ค่ะ
ตอนนี้คือเขาบอกว่าอายุ57แล้วใกล้เกษียณเขาบอกว่าเป็นคนขยันปกติเนี่ยคือเวลาที่เห็นหญ้าที่ไหนรกเองเขาก็จะตัดเขาก็จะเก็บให้คือบางทีเนี่ยเขาบอกว่าเอาไปเลี้ยงปศุสัตว์บ้างเห็นหญ้าตรงเกาะกลางถนนรกเนี่ย
ใกล้เกษียณ ค่ะ ค่ะ
คุณตาท่านนี้ครับคุณลุงท่านนี้เขาก็เอาเครื่องตัดหญ้าเนี่ยมาตัดให้เลยแบบฟรีๆเลยนะครับเพื่อก็ถือว่าเป็นการทำงานจิตอาสากันด้วยเหมือนกันก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ตอนนี้แชร์กันเกี่ยวกับเรื่องราวดีๆของผู้หมวดท่านนี้นั่นเองนะฮะ
อืม อืม ส่วนใครที่อยากจะไปลองชิมก็ไปชิมนะคะที่สงขลาใช่ไหมคุณก๋วยเตี๋ยวอุ้ยน่าทานนะดูแล้วก็น่าทานแล้วก็ยังมีคนแซวนะ
ใช่สงขลา ใช่ ครับ
คุณลุงนี่แหละแซวบอกว่าเฮ้ยทำไมก๋วยเตี๋ยวอร่อยจังเลยใส่กัญชาหรือเปล่าเจ้าของร้านบอกว่าอะไรลุงกัญชาเนี่ยมันแพงนะมันไม่ได้ถูก
ใช่
แพงยิ่งกว่าเนื้อดีๆที่ผมใส่เข้าไปอีกผมไม่ได้ใส่ผมมีแบบว่าสูตรส่วนตัวที่ทำให้คุณลุงเขาติดใจมาทานทุกวัน
เขาบอกว่า เขาบอกมีสูตรเด็ดเฉพาะของเขาเองนะครับก็ใคร่ที่ชื่นชอบทานก็แวะไปก็ไปทานกันได้เหมือนกันนะฮะ
อ่ะ ใช ถูกต้องค่ะแต่สำหรับวันนี้นะคะเสื้อผ้าสวยๆที่ใส่สีสันสดใสขอบคุณเสื้อผ้าค่ะจากม็อกวานีคลอเซ็ตค่ะ
เอาละครับและสำหรับวันนี้ครับรายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ